ครับผมสวัสดีครับผม มาชมง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงกันนะครับผม วันนี้มี พยูงดำนะครับดำอมน้ำตาลนะครับผม สวยๆนะครับผม ตัวนี้ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ พยูงดำนะครับผม สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับผม ตัวนี้เป็นทรงไทยๆนะครับพยูงดำเช่นกันนะครับผม ว้าวๆนะครับ โค้งๆสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ตาม ชื่อข้างบนแล้วครับผม ชื่อเฟซก็คมกริชสัวประโคนนะครับ เบอร์โทรก็ 0632360833 นะครับผม หรือว่า add ID Line ก็เบอร์นี้เช่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็แปดเหลี่ยมนะครับผม สวยงาม เป็นไม้พยูงนะครับ ไม้มงคลนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ไม้พยูงนะครับผม ตัวนี้ก็ พยูงดำตัดแดงนะครับ สวยงาม ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับผม จับเข้ามือนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวไว้รอบหน้าดูง่ามต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม